ลมหายใจอูจายีเนาะฟังดูเฮ้ ครูโบ๊ทให้ฟังอะไรเหมือนหายใจขู่เหมือนนอนกรน ใช่ไหมอย่างนี้อธิบายนะครับลมหายใจอูจายีนะเป็นลมหายใจที่ทำงานผ่านตรงนี้น้องเอเข้าใจถูก ผ่านกล่องเสียง ผ่านช่องคอ นะครับ ลมหายใจนี้เนี่ยเมื่อก่อนนะครับพวกนักรบเนาะจะมีนักรบเนาะในพวกพราหมณ์ฮินดูหรือโยคีเนี่ยก่อนตั้งแต่ก่อน สามสี่ พันปีละ เวลาเขาจะไปออกรบเนาะเขาจะต้องเร่งกำลัง ให้มันหายใจแล้วรู้สึกมีพลัง ก็จะใช้อูจายีเนี่ยในการให้มีเสียง แล้วสั่นสะเทือนไปถึงทุกเซลล์ของร่างกายคือหายใจ สังเกตไหม มันดูเหมือนมีเสียง ทีนี้เสียงสั่นสะเทือนตรงนี้มันช่วยอะไร หนึ่งคือมันค่อยๆสั่นเนาะเหมือนมีไอตัวอะไรนะเครื่องสั่นน่ะแล้วไปปลุกปลุกปลุกเซลล์ประสาทเพราะเมื่อกี้เราบอกเราจะเอาอะไร เอาตัวเอาลมปราณคือที่มันไปถึงเส้นประสาท แต่เพื่อนๆในปัจจุบันเนี่ยเพิ่งมาเริ่มฝึก มันยังไม่ค่อยเปิด เส้นนาดีต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยเปิด เราจะต้องเอาอูจายีครับเข้าไปค่อยๆสั่นค่อยๆสั่นเหมือนเอาเครื่องไวเบอะไรนะไวเบเตอร์เนี่ยไปสั่นผ่านระบบต่างๆของเราแล้วมันจะค่อยๆเปิดออก มันจะได้ เปิดออกนะกริยาวันนี้คือการเปิด สองนะครับตัวอูจายีเนาะมันพลิกกลับเข้ามาเป็นผ่อนคลายได้ ลองสังเกตเสียงในธรรมชาติดูนะครับเวลาเสียงคลื่นพัดผ่านเข้าหาดทรายเป็นไง สู้ ซ่า เห็นไหมเขามีการเสียงมีสั่นมีค่อยๆซึม เสียงลมพัดผ่านใบไม้กิ่งไม้เป็นไง อย่างนี้เนาะคือมีเสียงธรรมชาติเมื่ออะไรกระทบกันเขาจะให้เสียง เมื่อการสั่นสะเทือนเสียงตรงนั้นเราไปในธรรมชาติเนี่ยเราลาบตรงนั้นไปได้มีสติไม่มีสติเราจะรู้สึกเริ่มเชื่อมต่อกับเสียงของโลกได้ เพราะฉะนั้นลมหายใจอุจายีเนี่ยพอหายใจเป็นเนาะมันจะให้ทั้งหนึ่งคือกำลัง สองคือความผ่อนคลาย นะครับให้ทั้งสองส่วน ทีนี้แรกๆเนี่ยมันทำยัง บ่เป็น ก็จะต้องทำแบบเค้นๆก่อนซะหน่อยนะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา